ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มาสตรอเบอรี่ได้ buff legend เปลี่ยนเยลลี่ธรรมดาเป็นเยลลี่หมีสายรุ้ง คือผมคิดไม่ออก ว่าจะเล่นไปทางไหน แต่ก็ลองลองดูเผื่อได้คอนเทนต์นะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ใน ไอ ดี ไก่นะครับ เพราะว่า ไอ ดี หลักผมเพชรหมดแล้วนะครับ เอาไปเล่น challenge ล้านล้านหมดตัวเลยนะครับ ก็เลยมาเป็นใน ไอ ดี ไก่นะครับ แล้วก็เผื่อเราจะได้รีหา buff ที่มันเจ๋งๆในไม้แรกนะครับ จริงๆ buff นี้นะก็ยังเป็น buff ปมในใจ เรียกว่า buff ปมในใจดีกว่า คือมันใช้ combo เยอะ มันใช้แบบเก็บนั่นเก็บนี่อะไรประมาณนั้น ผมก็อยากให้มันได้สักครั้งหนึ่ง คือมันผมยังไม่เคยเล่น buff นี้สำเร็จเลยมั้ง ไม่ว่าจะซีซั่นไหนก็ตาม ไปถึงให้มันครบองค์ประกอบให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย ไม่เคยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะได้แก้มือหน่อยนะครับ หรือไม่แน่มันอาจจะเป็น buff ประดับแบบได้มาเฉยๆอ่ะไม่ได้ใช้ ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ตอนนี้อันดับเนี่ยเท่าเท่าเท่ากับลูกพี่สตรอเบอรี่คนอื่นเลยนะเท่าเท่ากันเลย แล้วก็ไม้แรกผมได้ buff อีเวนต์สมมาด้วยนะครับ เออตัวสมเนี่ยมันเหมือนจะแบบเหมือนถ้าให้ debuff มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะแจก buff จนถึงไม้ไม้อะไรไม่รู้อ่ะก็จะช่วยให้แต้มเราดีขึ้นณตอนนั้นนะครับ ซึ่งณตอนไหนก็ไม่รู้เลย <laughs> อันนี้ไม้ที่อ่าได้ประกาศจับนะครับ อือหือไม่เข้ากับ buff เราเลย เข้ากันกี่โมง เออรีบ เออ รีบ โอ้ ผมว่ายังต้อง ยังต้อง เอาก็ได้ไหมเอาเลยมานะครับ อย่างน้อยก็คือ buff มันได้ buff โล่มาเผื่อจะต่อยอดได้นะครับ เพราะว่าไอตอนสุ่ม buff legend เนี่ย มันจะมี buff ที่เมื่อโล่มาแล้วก็จะผลิตเยลลี่เรื่อยๆใช่ไหมเอ๊ะผมไม่ได้ buff โล่เหรอวะ ผมดูผิดเหรอวะ เอ๊ะอ๋อใช่ใช่โอเคตกใจ <laughs> คือมันจะมี buff นั้น ซึ่ง buff นั้นเนี่ยมันต้องรอ cool time ก่อน กว่ามันถึงทำงานอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามี buff อันอื่นที่มันผลิตโล่ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ เราก็จะเอ้ยได้เยลลี่มาตรงสามสิบวิตรงนั้นครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ แต่ได้โล่มาก็ยังดี คือมันจะมี buff อันนึงนะครับ ผมเห็นแล้วในซีซั่นนี้ มันจะเป็น buff ที่เมื่อเรามีโล่เนี่ย มันจะพุ่งตอนจบเกมตามจำนวนโล่ที่เรามีทุกสามวิมั้งหนึ่งโล่ต่อสามวิอะไรประมาณนั้น อย่างน้อยเราได้มาแล้วหนึ่งเว้ย เผื่อได้อันนั้นมาอย่างน้อยก็มีประโยชน์หน่อย แล้วก็คลิปนี้ผมเล่นเป็นพรนางฟ้าแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นเป็น buff Battle Puzzle แล้ว ไอเพชร Battle Puzzle แบบไม้แรกครับ ที่ได้ตัว สมบัติ legend แล้วได้ buff epic แบบสุ่มสุ่มในเลือกเลือกในสุ่ม ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ คือตามที่บอกไปถ้ามันเป็นเลือก buff epic เลยอันใดอันหนึ่งอ่ะ เฮ้ยอันนั้นอะดี อันนั้นอะดี ผมว่ามันน่าเล่นอีเวนต์แต่ถ้ามันเลือกสุ่มมาสามแล้วเลือกหนึ่งเนี้ยผมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ใช้ยากใช้ยากนะครับ แต้มก็ค่อยๆขยับมานะครับ นี่เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ล้านครับ ไหนสุ่ม epic ขอจึงๆหน่อย โอ้โห อ่ะได้อยู่ยังสายหมีอยู่ เออผมว่า มาอันนี้ อือหือยังไม่คุ้มค่าโฆษณาผมเลย <laughs> โอ้โห ผมว่ายังไม่จำเป็นนะ แม่เหล็กมันเบาด้วยรี อ่ะต้องไม่ได้เล่นต้องเสี่ยงหน่อยละ มาผมมีโควต้ารีฟรีจาก Premium Pass ครับ จัดป่ะ <laughs> ต้องเล่นนะซอมบี้ ลูกพี่ซอมบี้นะครับ ยังมี buff พลุมา คือตอนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องอาศัยมันจะมี buff ที่เก็บเยลลี่แล้วเยลลี่อื่นๆตามมาใช่ไหม หรือแบบว่าอะไรวะอันนั้นมันหมีใหญ่หรือหมีลุงสักหมีนึงนี่แหละ เออแล้วก็เพิ่มคะแนนผมว่าเพิ่มคะแนนหมีลุงไม่ได้จำเป็นมากนักนะครับแล้วก็ถ้าเป็น buff ที่ระยะไกลๆหน่อยก็น่าจะ work เพราะว่าตัวเนี้ยไอตัว buff legend ที่เราได้ไม้แรกเนี่ยยิ่งระยะไกลมันยิ่งทำทำตัวเยลลี่หมีลุงได้เยอะนะครับทำตัวเยลลี่หมีลุงได้เยอะ มาอันนี้เป็น phase การชุบชีวิตของลูกพี่ซอมบี้ของเรานะครับชุบกันรัวๆแต่อันดับไม่ค่อยขยับมากอะไรเลยนะครับยังอยู่แถวๆเดิมเลยนะ นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ลูกไฟไปครับ มาเก็บขวดเลือดทะลุด่านไปยาวๆยาวๆโอ้ถ้าไม่ใช่ซอมบี้นี่ไม่ไม่น่าจะทะลุด่านนะถ้าเป็นตัวอื่นพอดีเป็นลูกพี่ซอมบี้เราลูกพี่ซอมบี้นี่พอตั้งแต่ buff มานี่คือแบบโอ้สุดยอดนะของดีนะ ของดีด่านนี้เนี่ยต้องมีเหรียญซึ่งผมว่า ไม้ซอมบี้เราน่าจะตายโดยที่ไม้ถัดไปเนี่ยไม่น่าจะมี น่าน่าจะถึงก่อนจุดจุดจุดแรกเหรียญละมั้งรวมถึงผมจำได้ว่า buff มันไม่ส่งต่อเนี่ย เฮ้ยแต่ถ้าลากไปถึงก็อาจจะได้แต้มดึงระยะมาหน่อยไหม อ่ะถ้าได้ติดมาก็โอเคหน่อยนะครับ ไปลูกพี่เราปึ๊บปึ๊บ ไม่รู้ชุบเลยกี่รอบเนี่ยมันไม่มีเขียนบอกเลยเนาะ โอเคยื้อโอ้ยผมยื้อได้ไกลสุดเท่านี้แหละ ไม้ถัดมาเนี่ยไม่น่าจะได้ buff เพราะไม่น่าจะมีเงินเริ่มติดมานะครับน้อยอ่ะเพราะว่าอาจจะเริ่มก่อนหน้านี้หน่อยแต่เหรียญมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น อันนี้ buff rare ปะหา rare สามอัน อืมอันนี้ยังโอเคแต่นี่ไงได้ buff เนี่ย เยลลี่หกพันมาดีนะที่เราหยิบโล่มาตอนแรก อันนี้คือก็จะมีแต่ตัว ตัวที่เป็นประกาศจับนะครับตอนขึ้นไม้สี่นะ เออ อืม ขอลองดีดูหน่อย โหแม่เหล็ก แต่ผมว่าเรายังพอที่จะ เผื่อฟลุกได้ แม่เหล็กอาจจะยังไม่ขนาดนั้นนะครับ เฮ้ยหรือว่าเอาดีวะ ขอลองดูหน่อย ไม่ไหวแล้ววะ อันนี้ไม่ไหวแน่ไปต่อ โอเค ผมว่าใน option นี้ เป็นน้องกล้วยนะครับเพราะว่าผมมองว่ากล้วยกับโจรเนี่ย ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่กล้วยเนี่ยมันมี buff ขยายร่างนานขึ้น หรือโจรดีวะ โจรแต้มน่าจะดีกว่า กล้วยแล้วกันเนาะเอา buff เอ้ยหรือว่าจุ อ่าโจแล้วกันนะ <laughs> เอาแทบ คือเอา buff มันก็ดีแต่เมื่อกี้แบบใจเราแบบวกคิดกันไปแป๊บนึงว่าเออเราตัวตัวใหญ่ไปทำไมวะในเมื่อเราไม่ได้เล่นตัวใหญ่ <laughs> เออหัวก็เลยดึงลงมากลับมาที่ตัวจอมโจรคุณธรรมของเรานะครับ นี่นี่ไงโอ้โหนี่ขนาดเป็นลูกพี่โจรนะแต่ลูกพี่โจรมันก็ไม่ได้ให้เหรียญเยอะก็ได้ buff มาแค่อันแรกตัวผลิตเหรียญทองอ่ะอย่างน้อยตัวนี้มันก็จะช่วยให้เราเก็บตัวเหรียญระหว่างด่านได้ครบตามจุดที่มันเสียตังค์นะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นเนี่ยเออเป็นเหรียญทองแบบนี้แล้วดูดเข้ามาเนี่ยเงินก็จะเยอะ เงินก็จะเยอะตอนนี้แปดสิบล้านครับ มาลูกพี่ ชึบชึบอันนี้ดูดมาอื้อหือดีนะที่เป็นจอมโจรนะครับมันกะจุดที่มันต้องการเหรียญนะให้มันพอดีเป๊ะได้เราก็จะเหรียญแบบเบิ่มเบิ่มนะครับเบิ่มเบิ่ม นี่อันนี้พุ่งไปอีกครับ ลอยไปครับลอยไปครับ นี่ทำลายไป ตอนนี้รอผ่านจุดนะครับ ตอนนี้อันดับอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ skill ทันสวยๆลากไปถึงยี่สิบไหวนะไหวไหมนะอ่ะไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ปึ๊บปึ๊บ หมด แต่ตอนนี้เราประกาศจับทุกไม้เลยนะครับประกาศแต่ยังไม่เจอ buff อะไรแบบเข้าไป buff legend เราเลยวะหรือว่าเราต้องเล่นแบบ <laughs> ทิ้งสมองทิ้งสมอง buff legend ไป ทิ้งสมอง buff legend ไปอันนี้ buff epic โอ้ มันอยากให้ผมเล่นสายเหรียญอะ <laughs> กู buff buff legend กูสายหมีอ้าวว่าสายเหรียญก็สายเหรียญวะคือมันออก epic สองอันขนาดนี้อะเอาว่าผมผมผมไม่ลังเลแล้วสายเหรียญไปเลยดีกว่า <laughs> ไอ้ buff เลยทำไมแรกมาทำไม เอาวะออกมาเพื่อให้มันไม่ให้เจอเกลือแล้ววะ <laughs> สายเหรียญสายเหรียญแล้วนะครับไอ้นักบินเนี่ยได้ buff ที่เหมาะกับสายเรานะดอกไม้เหรียญนะครับ อันนี้คือจบ quest อ่าจบอีเวนต์แล้วได้เป็น เพิ่มพลังชีวิตเริ่มเกมแล้วก็พลังชีวิตลดช้า ก็คือดีนะ มันช่วยให้เราเซตของเรามันวิ่งอึดขึ้นดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ลูกพี่นักบินเนี่ยอันดับดีดมากเลยนะครับไปสิบหกหรือเพราะว่ามันดีดเพราะเราไปสายเหรียญวะตอนนี้เรามีแม่เหล็กแล้วนะครับเพราะว่าตัว buff epic ที่เราได้เมื่อกี้ มันจะมีอันนึงเป็นการเพิ่มแรงเพิ่มแม่เหล็กแต่เป็นแม่เหล็กเฉพาะตระกูลเหรียญต่างๆซึ่งเป็นแม่เหล็กที่แรงมากแบบแรงแบบบัวตายควายล้มอ่ะมึงแบบอยู่ตรงไหนมึงก็เก็บได้อะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเราได้ buff เหรียญอะไรมาเนี่ยตอนนี้เราเก็บได้หมดแล้วนะครับไม่ต้องแคร์แล้ว ทีนี้เนี่ยก็จะมีตอนโอ้ย ทีนี้ไอตอนไม้หกผมจะเลือก buff อะไรดีวะ stack คะแนนเหรียญไหม แล้วก็ไม่ก็พุใช่ไหมมันมีอยู่สองอันแล้วก็ดอกไม้เอออันไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมขึ้นไอ้เลือกไม้หกนะครับผมอยากรู้ว่า มีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ก็ต้องดอกไม้หรอวะดูเหมือนดอกไม้ผมไม่เคยเล่นเลยนะไปถึงในเบรกเอาก่อนๆอะไรเงี้ย อ่ะมีเพิ่มคะแนนเหรียญนะ มีหินหินไม่ได้ใช้ มีลุงช่างแม่งนะครับ มีลุงเนี่ยเราไม่ได้เล่นนะครับ อืมอันนี้ก็ได้มั้งอืมโอเคมา แล้วก็ อันนี้ได้เป็น buff rare หกอันโหตัวใหญ่ โหผมเริ่มเสียดาย buff ไม้กล้วยแล้วนะ โอ้แต่ดีนะได้เพิ่มคะแนนมาคือไอ้ buff ไม้กล้วยเนี่ย มันเป็นใหญ่นานขึ้นไงถ้าเราได้มามันก็จะช่วยหน่อย เอ่อเอาแล้วก็ได้มั้ง save หน่อยเฮ้ยเออตัวนี้มันมี buff พิเศษเนี่ยผมจำได้ จำไม่ได้ว่า buff อะไรอ่ะแต่มันเปอร์เซ็นต์เยอะด้วยแล้วก็ผมจะได้มันมี buff พิเศษนะครับสำหรับครีมโยเกิร์ตนะอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับอ่าเนี่ยแหละผมว่า buff เนี้ย ยังไงก็คุ้มนะถึงแม้ว่ามันเปอร์เซ็นต์เพิ่มแต้มอาจจะดูไม่ได้เยอะ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ หักลบแล้วเนี่ยเฮ้ยสมมติถ้าคุณเล่นหมื่นล้านมันก็ได้ตั้งสามร้อยเลยนะเว้ยเออเหมือนไม้นี้บวกบวกสามร้อยล้านฟรีๆอ่ะ ยังก็ได้นะยังไงแต้มเฉพาะไม้นี้ก็คุ้มอาจจะแย่ในด้านของมันต่อยอดไม่ได้ไงมันคือเพิ่มแต้มตรงๆมันต่อยอดไม่ได้นะครับนี่ครับมันก็จะได้อีเวนต์แบบนี้คือได้ buff buff ฟรีมาเพิ่มคะแนนที่ได้รับ สามเปอร์เซ็นต์ แต่คือ มันคิดเป็นหมื่นล้านไม่ได้เนาะเพราะมันเพิ่งเริ่มไม้หกก็ แปดพัน ล้าน แปดพัน ล้าน สามเปอร์เซ็นต์ ก็สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบนะครับ นี่มาตอนนี้เรามีเพิ่มคะแนนเหรียญแล้ว เราต้องใช้เวลาการเก็บ stack หน่อยนะครับ นี่แต่ยังไงเราไม่กลัวอย่างนึงคือทุกเหรียญเราเก็บได้หมดแล้วนะครับ ทุกเหรียญเราเก็บได้หมดฉะนั้นเท่ากับว่าอย่างไม้หลังๆเนี่ยแต้มมันจะค่อยๆเดือดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนี่ น้องครีมโยเกิร์ตน้องครีมโยเกิร์ตนะครับ โอ้ยโอ้ยตรงนี้มันบนทางบนทางเนี่ยวิ่งเลือดยังเหลือเยอะมากเลยนะครับขึ้นมาอันดับสิบหก ผมว่าเอาเข้าจริงนะไม้นี้มีสิทธิ์ขึ้น top สิบผมอาจจะต้องกะเรื่องจังหวะ ตอนสุดท้ายหน่อยเนาะให้มันได้เป็นพุ่งฟ้าไม่ก็เพราะตัวนี้ครับทุกครั้งที่มัน skill เนี่ยมันก็จะใช้โควต้าทีละหนึ่งสีหนึ่งสีไป พอครบสามสีมันก็จะ reset ใหม่ไอ้รอบที่มัน reset อ่ะแล้วถ้ามันอยู่ช่วงใกล้ตายอ่ะเราก็จะเลือกได้แบบหนึ่งว่าเราจะให้ออกสีอะไรซึ่งผมยังคิดว่าสีฟ้าเป็นตัวเลือกที่ดีกับเรานะเพราะว่าระยะที่ไกลขึ้นเราเก็บด่านได้ไกลขึ้นเพราะตัวนี้สีฟ้ามันคือการที่มันได้ระยะที่ไกลขึ้นครับ นี่ปึ๊บปึ๊บนี่โห เนี่ยขนาดเลือดยังเหลือเยอะๆอันดับยังค่อยๆมาขนาดนี้ โอ้ด่านนี้โอ้สวยๆสวยๆด่านนี้ยังไงผมว่าแต้มเราโดดมากนะครับนี่นี่ อันนี้ตัวเยลลี่ตอนระหว่างทางมันโอเคโอ้โหได้มาแต่ละอย่าง มันสเปซสปาดีมันมั่วดี <laughs> อืม เนี่ยขึ้น top สิบได้เลยนะครับไม้เนี้ยเอาเข้าจริงนะเดี๋ยวผมขอคุม skill ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้อันนี้ยังไม่ต้องคุมนะครับ ไม่หรือว่าใช้ไปหมดแล้ววะลืมดูเลย คือถ้ามันใช้ไปแล้วอ่ะมันก็อ๋อมีสีฟ้าอยู่นี่นี่นี่ อ๋อผมต้องคุมนะ โอเคโอเคเดี๋ยวคุมเดี๋ยวคุมนะครับ สีเขียวแล้วแล้วก็สีฟ้า นี่อันนี้อันดับสิบนะครับอันดับสิบอันนี้โดดไกลเอาเหรียญ นี่สีฟ้าสีฟ้าปิดท้ายเออแบบนี้แหละสวยๆนี่แต้มแปดร้อยนี่เพิ่งไม้หกอ่ะ stack แบบยังไม่ได้ run อ่ะเฮ้ยมีชุบอ๋อจากถั่วจากถั่ว แต่ยังไงเราก็ skill ไม่ทันอยู่ดีเล่นแบบเมื่อกี้ถูกต้องแล้วครับ นี่พุ่งปิดท้ายนะครับจากสมบัติชิ้นสอง อือหืออันดับแปดเลยว่ะโอ้ยขึ้นมา ขึ้นมาโหดมากเลยนะครับ top แปดแล้วเว้ย top แปด top แปด โหต่อไปน่าจะถึงคิวสุ่ม buff legend แล้วนะ ขอเกี่ยวกับเหรียญดอกไม้ก็ดอกไม้ดอกไม้อยากได้ดอกไม้ ดอกไม้ลูกไฟ พุก็ได้นะ โอ้โห เฮ้ยตัวใหญ่ มันโอเคนะแง่ที่ว่าเรามี buff เกี่ยวกับตัวใหญ่เยอะมากแบบแม่งเอ้ยยิ่งเล่นวิ่งยิ่งพลาดเลยไม้กล้วยนะครับใครจะไปรู้ว่าจะได้ขนาดนี้ เอาว่าตอนนี้ตัวใหญ่เราโหดมาก เออไม่ขนาดนั้นไม่เอา โห ความเร็วเหรอเอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าความเร็วยังไงก็ดูมีประโยชน์นะครับดูมีประโยชน์ อืม อันนี้มีไม่มีเว้นอะไรก็ซัดเลยยังไงไม้นี้ก็แต้มโดดเพราะไม้นี้วิ่งนานครับทำลายก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะไม่เยอะแต่ยังไงไม้นี้ก็เดือดแน่นอน นะครับนี่ที่จากอันดับแปดนะ นี่แค่วิ่งมานิดหน่อยก็ยี่สิบสองแล้วนะพี่ชายโอ้โห เห็นแล้วก็เสียดายบัฟตอนไม้กู <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งเสียดายว่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามีทำทำลายชิ้นละ จะได้หนึ่งล้านตอนตัวใหญ่นะครับนี่ แต่ผมว่าไอ้ที่เราเน้นตอนตัวใหญ่เนี่ยผมไม่ได้หวังกันในทำลายเลยระหว่างตัวเหรียญนะครับระหว่างตัวเหรียญ เพราะมันมี buff rare ที่เราได้มา นี่หืมเจาะข้างบนนี้หืมเยลลี่เยอะๆแจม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 อย่างนี้โอ้ย แล้วก็ร้อยเก้าสิบห้าครับโดดโดด โดดโดด นี่โดดไปครับ โหเหรียญลงมาอีกว่ะเสียดายเหรียญตรงนี้มันไม่ทำลายถ้ามันทำลายนี่เป็นมันจะเป็น buff ที่โกงมากนะครับคือนอกจากผลิตแล้วทำลายนี่คือสุดๆตอนนี้อันดับสิบห้าแล้วครับวิ่งไม่ทันไรเลือดแบบเหลือเยอะมากเหลือเยอะมาก ลูกพี่เราอันดับสิบเอ็ดแล้วเว้ย เลือดแบบโอ้โห เหลือเกินกว่า ครึ่งหลอดนะครับผม นี่เหลือเกินกว่าครึ่งหลอด มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บห้าร้อยสี่สิบครับ เออห้าร้อยหกสิบครับ แล้วลูกพี่แวมไพร์เราเข้าด่านโอ้โหอันดับเจ็ดแล้วนะครับด่านนี้คือแต้มเราพุ่งมากคือผมคิดว่าคนอื่นเขาคงมีเล่นสายเหรียญกันบ้างประมาณหนึ่งนะแต่เราแบบเหรียญตัวจริงนะครับเหรียญตัวจริงนี่หย่อนหย่อนไม่ได้หย่อนแล้วร่วง <laughs> เออนี่โอ้โหและด่านนี้คือแบบสวรรค์ของเรานะเพราะเราดูดเหรียญหมดทุกอันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันดับหกแล้วครับ ยังไงเราขึ้นห้าไหวเพราะว่าสัตว์เลี้ยงโอ้โหสัตว์เลี้ยง cool time นั้นห้าอาจจะยังไม่ไหวนะคือถ้าสัตว์เลี้ยงมา cool time มันใกล้ผมว่าห้าเราก็ไหวอยู่แหละ นี่นี่เฮ้ยห้าไหวเฉยว่ะ โอ้โหแต่สี่ไกลมากครับสี่ตามอยู่สองร้อยล้าน สี่กับห้านี่เป็นจุดต่างที่เยอะมากนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก ผลไม้เนี่ยของจริง ของจริง นะ จึกจึก มาอันนี้ได้อะไรเอ่ย อันนี้เหมือนจะเป็น buff rare ไหมหกอันปะ อ่าผมจำผิดโอ้โห ได้ฝนเหรียญมาได้พูสองอันกูไม่ได้เล่นสายเยลลี่หมีแล้ว เคฟเหรอ ผมว่าหมื่นหมื่นสองครับ หมื่นสองผม ผมดู buff buff นี่ก่อน buff legend แล้วก่อนนะอันนี้มันให้มาแล้วหมื่นสอง buff legend เราวิ่งมาแล้วหกเจ็ดแปดจ้ะ สามร้อยก็ห้าหมื่นสี่แล้วนะ ขอโลภมากหน่อยดีกว่า ผมว่าเรายังมีสิทธิ์โลภมากเพราะว่านี่เป็นเพิ่ง เพิ่งในการรีออกมารอบแรกเรายังโลภมากที่จะรีหา buff ที่มันดีๆต่อได้ดีๆต่อได้นะครับ อะไรวะนึกก่อน <laughs> ดอกไม้เหรียญไงดอกไม้เหรียญน่ะดอกไม้เหรียญก็ได้อยู่นะผมว่า อืมยัง ยังไม่ได้รี โอ้นี่ยิ่งไม่ไหวเลยรี โอ้ผมต้องเลือกแล้วนะครับลูกพี่โจรสลัด ของเรานะครับของเรา อันนี้เนี่ยยังไงไม่นี่โอ้โห ถ้าลูกพี่โจรสลัดขนาดนี้เนี่ย แต้มก็เดือดอีกไม้แน่นอนผมว่าอันดับเนี่ย เมื่อกี้เราตามเขาส่งร้อยล้านใช่ไหมในไม้ที่ก่อนที่เราจะขึ้นอันดับผมว่าไม้นี้ยังไงก็แซงเพราะว่าไม้นี้มันมีอีเวนต์พิเศษด้วยนะครับเพิ่มแต้มเหรียญใช่ไหมซึ่งพอเพิ่มแต้มเหรียญโอ้โหแล้วแล้วมันลงมาทีละสองอันแบบเนี้ย มัน run run loop เร็วมากนะครับ run loop เร็วมากแบบนี้โอ้โหแป๊บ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 ต้นใหม่แล้วอ่ะโอ้โห เนี่ยแล้วถ้าเราได้ทำลายนะอือหือเหรียญแบบแจมๆโอ้ยโอ้โหนึกว่านึกว่าจะร่วงเมื่อกี้พอดีเกือบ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 ตุยเกือบตุยอือหือเหรียญแบบเหรียญลงมาถี่มากโหแล้วถ้ามีสามมันจะขนาดไหนวะ <laughs> มันจะออกให้เราหรอว่าออกเถอะออกเถอะสาธุ สามอันนี่คือแบบสุดยอดนะแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวแบบไม่ไม่รู้จะหาคำพูดอะไรอ่ะสามอันอ่ะสุดสามอันอ่ะสุดมาก นี่คือเราตัวใหญ่เยอะๆครับโอ้ยด่านนี้สี่ขวางก็มีอยู่นะนี่คือเราตัวใหญ่อย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องมีสี่ขวางให้เราแบบไปเล่นคอมโบด้วยนะครับ นี่ ชึบ ตอนนี้เจ็ดร้อยแปดสิบครับ นี่โอ้ยหล่นลงมาทีละสองกองนี่ชื่นใจอะ ทำลายสี่ขวางสิบอัน นี่มันโดนปืนปืนนีโอเจ็ตอาร์มสตรองเรายิงหมดแล้ว นี่ ตอนนี้เก้าร้อย เก้าร้อยหกสิบครับ ระเบิดโป๊ะโป๊ะแป๊ะแป๊ะมา จัดมาลูกพี่ โอเค ตอนนี้ครับหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ครับ ชึบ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  มาลูกพี่ แล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้านะครับอ่าโอ้โหทำลายอันนี้อันนี้มันติดติดติดดีแหละผมต้องปล่อยตัวลงมาตลอดเลยว่ะ ไม่งั้นนะมันมันจะไหลอ่ะมันจะไหลไปตามเอของมันเรื่อยๆโอ้โหอันดับสี่แล้วครับจะแซงขึ้น top สี่แล้วนะผมบอกแล้วยังไงไม้นี้ก็ตึง ไม้นี้เข้มมากนะครับผมบอกเลยยังมีชีวิตที่สองอีกนะครับลูกพี่โจรสลัดโอ้ยขึ้นอันดับสองก็ไหวเอาเว้ยโนหนึ่งโนหนึ่งคลิปแรกคืออันดับละอนาถมากคลิปนี้ขอทวงคืนหน่อยบัลลังก์โนหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญสบายโอ้ยขึ้นอันดับหนึ่งแล้วว่ะ easy โคตรชิลเลยว่ะยังไม่ทันจะได้ชุบเลยพี่ชาย ตอนชุบแล้วแต้มก็เดือดกับพี่ชายนี่พันเก้าครับ นี่อือหือชุบก็ชิวๆแล้วคือมันไม่ได้มีอะไรแต่แต้มมันรันเรื่อยๆแน่ตรงเนี้ย เออโดดมาครับ แต่จะข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันทำลายไม่ได้ <laughs> ลูกพี่ก็ตัวทะลุหมดเลยลูกพี่ก็ตัวทะลุหมดเลย สองพันหกสิบ ครับ น้ำขนาดนี้นะ ผมว่าไม้เก้าเริ่มมาอันดับเราก็ดีขึ้นแล้วนะมั้งแบบ ผมว่าอาจจะเผลอๆเริ่มต้นด้วย top ห้าอะไรก็เป็นได้นะ อันนี้โดดสอง อันนี้ผมไปไม่ได้นะครับ เนี่ย โอ้โหเมื่อกี้จริงสี่ขวางเยอะนะ แต่ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ จึ๊บ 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 ยิงมาครับปิดท้าย อ่า นี่ทำลายสวยมากครับ อือหือ หมดก๊อกพอดี สอง สอง สี่ สี่ นี่เพิ่งไม้ที่แปดเลยนะครับ stack เรายังเวอร์ได้มากกว่านี้อีก อันนี้ถ้าเราเลือกซ้ายเราได้ buff แต่ถ้าขวาเนี่ยมันจะสุ่ม buff ผมเอาสุ่ม buff ดีกว่าเพื่อ content นะครับ อ่า แล้วแต่เราจะไม่ได้ buff เพิ่มแต้ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้โห ได้เก็บคน โอ้โห แล้วกูเพิ่งเล่นแวมไพร์ไป <laughs> อ่า ได้ตัวใหญ่นาขึ้น โอเค ผมว่า พอได้อยู่ พอได้อยู่ ไม่ได้เกลือมากนะครับ อย่างน้อยได้โล่มาเรามีกรอบมา โอ้โห ไอ้ที่คาดการไว้ไม้แล้ววะ ไม้นั้นน่ะ ได้ใช้แล้ว เพิ่งไปใช้ไม้เก้า อย่างดี ดีมา โห ขอลองรีดูหน่อย ตัวกลางครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ตัวปังเมลอนเนี่ย ผมว่าดีนะ ทั้งตัว buff แต่คือเนื่องจากเป็นไม้ท้ายๆแล้ว ผมจะเน้นตัวทำแต้ม แล้วมันไม่มีขวดเลือด เพราะเรามีขวดเลือดแล้วพุ่งขนาดนั้น ผมว่าควรที่เล่นตัวที่มีขวดเลือดหน่อย ผมก็เลยเลือกที่จะข้ามมานะตอนนั้นนะครับ เพราะมันไม่มีขวดเลือด คิดผิดคิดถูกไม่รู้นะครับ แต่อันนี้เราได้เป็นน้องพุทรามาครับ แต่น้องพุทรามันก็ทำลายอยู่นะ นี่ เราต้องทำลายตัว คือต้องเป็นตัวที่เน้นทำลายแหละครับ เพราะว่ามันเราจะมีลุ้น item ตัวใหญ่ตอนทำลายไง เนี่ย โอ้โห เคลียร์มา ไม่ออกเลยเว้ย ตรงนี้ล่ะ จึ๊บจึ๊บ อื้อหือ มา bonus time ไป มาเข้าด่านนี้ อื้อหือ ตัวใหญ่มานี้สวยสวยสวยครับ ตัวใหญ่ตอน skill เนี่ยคือมันการันตีว่ามันเคลียร์ทั้ง map อยู่แล้ว นี่วิ่งแป๊บๆก็ โอ้โห อันดับหนึ่งต้องได้พัน โอ้โห เลือดเหลือตั้งเยอะ ซีซี่ อันนี้ผมต้องเก็บ skill ไว้ช่วงที่มีสิ่งกีดขวางนะครับ ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ไม่เจอ เอ้ย มันเต็มแล้วมัน ผมต้องปล่อยก่อนแล้ว มันเต็ม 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 โอ้ย ขวดเลือดมาอีกพุ่งครับ โอ้โห แล้วเราพุ่งนานจัด พุ่งนานจัด เออ ก็พันล้านแล้วครับ พันล้าน พันล้าน ตรงนี้ดองเหมือนเดิม โอ้โห มันจะ มันจะเต็มแล้วเนี่ย ต้องปล่อยนะ ต้องปล่อย skill พอดีครับ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไม่มีเนาะ คือไอ้ลูกธนูของมันอ่ะ มันไม่นับเป็นสิ่งกีดขวางไง เกี่ยวกับพวก buff ต่างๆ อันนี้เราเคย test กันแล้วนานมากแล้วครับสำหรับพุทรานะครับ คือถ้าพุทรานะ ไอ้สิ่ง สิ่งที่มันผลิตมานะเป็นสิ่งกีดขวางนะ แม่งจะเป็นตัวแบบมหาโกงใน Breakout สูงมาก คือตอนนี้มันก็ไม่ได้โกงอะไรหรอก คือตอนนี้ที่เราดูแล้วแต้มเยอะเพราะว่า โอ้โห buff เราขนาดนี้ มันเลยดันไปได้ไกล ตอนนี้พันห้า แล้วก็แล้วมี buff ชุบจากสมบัติชิ้นแรกแล้วก็โอ้ยมีอะไรดอกไม้เหรียญด้วยจากชิ้นสามนะครับ สบายสบาย นี่เนี่ยมันไม่นับนะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้แต้มเด้งมันตายตัวไงไอ้คำว่าไม่นับที่ผมหมายถึงก็คือ มันสมมติว่าแบบแบบทำลายออกลูกไฟหรือทำลายออกนั่นออกนี่อะไรเงี้ยลูกธนูของตัวเนี้ยตัวพุทราเนี่ยไม่ร่วมนะครับ ไม่เข้าร่วมโครงการ ตอนนี้จากพันสองเราก็เลือดแบบเหลือๆมากนะครับ อันดับเนี่ยผมคิดว่าไม้นี้จบไปไม้ถัดไปถ้าเราไม่ได้ตัวส้นตีนมากเนี่ย ก็น่าจะคงรักษาอันดับหนึ่งไว้นะครับ หมายถึงความหมายเดียวกันคือถ้าเราไม่โลภมากเกินไปนะ <laughs> ถ้าโลภมากเกินไปก็มีโอกาสเจอตัวส้นตีนอยู่แบบ ตัวสุดท้ายแล้วไปออกแต่อะไรมาก็ไม่รู้อะไรประมาณนั้น นี่เคลียร์ไปครับ ลูกพี่พุทธา อืมสองพันสามครับ ปึ๊บปึ๊บสองพันสี่ครับ มา โอ้ย เป็นล้านเลยเว้ย เพราะมันตัวใหญ่ไง มันเลยทำลายชิ้นหนึ่งแต้มเดือดขนาดนั้น นี่คงเหรียญมาต่อ อื้อหือ ปาดไป ที่คนเลือดพุ่ง เอาได้อยู่ได้อยู่ นี่ อื้อหือ อื้อหือ เดี๋ยวช่วงท้ายๆกลาง ช่วงท้ายๆด่านนี้แต้มมันก็จะพุ่งดีเลยอีกเฟสหนึ่ง เพราะสิ่งกีดขวางมันค่อนข้างเอื้อกับเรานะครับ นี่ นี่ อื้อหือ นี่ สองพันเก้าครับ ไป ทำอะไรไปครับ หนึ่งล้านแล้วครับ ไม่ใช่หนึ่งล้าน สามพันล้าน เนี่ยผมรอช็อตนี้แถวๆนี้อยู่นะ เนี่ยแถวเนี้ย เออ ขอได้ให้ได้ออก skill อื้อหือ สวยงามครับ ตัวใหญ่ไม่ได้ตัวใหญ่เลยว่ะ อ่ะโอ้โห วิ่งได้แป๊บเดียวจบแล้ว <laughs> สี่พันได้สี่พันไหม สี่พันในหนึ่งไม้ในเบรกนี้ผมว่าเดือด โอ้ยังไม่ใช่ด่านแต้มน้อยอะ ผมนึกว่าจะเข้าไปที่ด่านแต้มน้อยต่อ เขาต้องผ่านอันนี้ก่อนอีกทีหนึ่ง อันนี้แต้มผมว่าได้อยู่นะ สิ่งกีดขวางมันก็พอมีเป็นระยะระยะอยู่ นี่ อื้อหือ เหรียญอีกหนึ่งกอง ชอบจริงๆเลยเวลาเหรียญมันอุกกาบาตตก ไอ้เป็นที่มันโปรยลงมาเนี่ย มันน่า มันภาพมันดูสวยงามดี มันดูสวยงามดี หาลูกพี่พุทธาครับ คนเลือดพุ่งต่อ เออ นี่ หือ คนเลือดต่อ ยื้อแล้วยื้ออีก skill ทันปะเนี่ย นี่ ผมว่า โอ้ย สัตว์เลี้ยงไม่น่าทัน ขอ skill ทันก่อนชุบเถอะ โอ้ย สวยงามมากครับ สวยงามมาก ตอนนี้เราดึงเวลาสัตว์เลี้ยงไปได้นานมาก แล้วก็ตรงนี้กระโดดยื้อ โอเค โอ้ย ไกลสุดมากแล้วนะ ตอนนี้ชุบแล้วครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงผลิตอีกทีนึง เออ สวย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  นี่คนเลือดอีก โอ้ย ไม่แน่นะ skill ทันนะเนี่ย โอ้ย ลากไปถึงคนเลือดเลยไหมอะ ถึงเฮ้อะ ถึงว่าวะ ชิบหายแล้ว ถึงไหม โอ้ย ถึงพอดี โอ้โห ไม้ผู้ซายนี่คือทุกอย่างลงตัวมากครับ แบบมันพอดีไปหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเรา skill ปิดท้ายสักทีนึง สักทีนึงได้อยู่แล้ว สบายสบาย ห้าพันไหมพี่ชาย พี่ชายห้าพันเลยหรือเปล่า พี่ชายก็ลากไปเกือบห้าพันอยู่นะ ผมพี่ชายห้าพันได้เอาห้าพันละ พี่ชายโคตรชิลเลยว่ะ แล้วตรงนี้จะมีขวดเลือดอีกขวดนึง ให้เรายื้อระยะได้อีก จึ๊บ จึ๊บ นี่ <laughs> ยื้อเต็มที่ครับ ยื้อเต็มที่ เออ ห้าพันสองครับ แล้วก็พุ่งปิดท้าย ห้าพันสามครับ โอ้โห โคตรเดือด พุทราเราเดือดจัด โอ้ยใบที่สิบอะไรคือโอ้โห ถ้าเราเลือกสีม่วงไม่น่าไม่น่าจะได้อะไร <laughs> แหมมันจะชอบล่อผมผมไม่ไม่ไม่หลวมตัวหรอกเราพลาดมาหลายซีซั่นแล้วไอ้ไอ้ buff เนี่ย เออผมว่าตัวใหญ่แม่เหล็กไม่ได้จำเป็น สัตว์เลี้ยงมันใช่แต่ตัวใหญ่แม่เหล็กเราไม่จำเป็น ผมว่าเราเลือกที่จะลองรีได้นะเพิ่งครั้งแรก อืมไม่ได้จำเป็นเลยอะไรพวกนี้นะครับ รี กล้วยเหรอเออว่ะหรือว่าเอากล้วยดีวะ มันมีโบนัสด้วยนะน่ะผมว่าน่าสนใจเรื่องแล้วจบเลย น่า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 จะได้อยู่เพราะว่าเหรียญเราดูดจัด แปดหมื่นเนี่ยแสนเก้านี่ก็ขึ้นมาเยอะนะครับเกือบครึ่งผมว่าได้นะ อืม มันจะติดแค่เรื่องระยะวิ่งสั้นแต่แต้มน่าจะดีมากอะลองดูนะครับผมลองดู โอ้ยอันนี้เอา กินดีกว่ามันได้ลุ้นดี ได้ลุ้นได้ลุ้นนะครับอันนี้ตอนนี้หนึ่งหนึ่งเก้าสี่เก้านะครับผม หนึ่งหนึ่งเก้าสี่เก้า นี่อันนี้คือเพิ่ง skill เดียว skill เดียวกดไปไม่เยอะมากนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ด แต่ตัวนี้มันไม่ใช่สายทำลายนะครับแต่คือเมื่อกี้ ผมอ่ะมันจะมีบางคนพี่แล้วพี่ไม่เลือกตัวสายทำลายอะไรเงี้ยเมื่อกี้ใจผมก็ส่วนหนึ่งก็คือคิดว่าเอ้ยแต่สุดท้ายมัน สิ่งขวางมันจะไปเยอะอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับมันจะไปเยอะอะไร อ่าลูกพี่นะครับห้า หกร้อยสามสิบนะครับหกร้อยสามสิบ ปึ๊บปึ๊บ ไอ้ตรงตรงนั้นแต้มผมไม่แคร์มากนะเพราะมันน้อยมากเลยนะครับ นี่เราเน้นเรื่องการเอ้ยไม่ชงไม่ชนอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บ เก็บมาครับ โอ้แต่เลือดดูลดเร็วนะแป๊บแป๊บเหลือแค่นี้เองว่ะ จะตุยแล้วจะตุยแล้ว พันล้านนะครับมีตัวอย่างนี้นี่ทำลายเออเนี่ยเนี่ยสิ่งขวางมันไม่ได้มีตลอดเลยช่วงนี้ก็ไม่มีสีขวาง ก็จะเงาเงาไปเงาเงาไปนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บ พันสามครับ อ่า ตอนนี้พันสี่ครับผม ชึบ ผมว่าสองพันน่าจะได้อยู่ถ้าสองพันเราน่าจะจบที่เท่าไหร่นะ หมื่นสี่หรือหมื่นห้าว่าเลขแถวๆนี้ ได้สองพันไหวปะ <laughs> เริ่มไม่มั่นใจเราไม่มีชุบนะครับตุยแล้วตุยเลย นี่ปึ๊บปึ๊บ โอเค เก็บไปเก็บพวงอ่าเก็บครบเก็บครบนะครับ เนี่ยโอ้โหไอช็อตไอตรงนี้สีขวางเยอะนะครับทำลายอะไรหน่อยไหมอ่ะเออไม่ค่อยเยอะว่ะนิดเดียวเองนะครับนิดเดียวเอ้ยมีตัวใหญ่อยู่สวยสวยสวยขอให้วนลูปครับ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้สองพัน สองพันหนึ่งครับ โอเคเอ้ย skill ทันปะวะผมว่า ผมว่าล่างไม่ทันว่ะยื้อไม่ได้ว่ะ หมดเลยว่ะโอ้โหไม่ได้ไม่ทันนะครับ จบที่อะไรหมื่นสี่นะครับประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับไว้เจอในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ